สวัสดีหนึ่งคนดูค่ะ สวัสดีสองคนดูจ้า เดี๋ยวจักน้อยก็ลงไล่แล้วเนาะค่ะดึกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวเตรียมให้แล้วให้เสร็จก่อนเนาะค่ะ มันจะได้ลงไลฟ์แล้ว เตรียมให้เสร็จก่อน เตรียมริบบิ้นให้เสร็จก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกทุกคน สวัสดีวันนี้มาพบเจอ สุขใจ ฉัน จะรัก จะเสร็จแล้วจ้าทุกคนใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ คืออะไร ใกล้จะเสร็จแล้วจ้าสวัสดีสองคนดูค่ะ เสร็จแล้วจ้าทุกคนเห็นไหมคะ นี่เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำต่อก่อนนะคะ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำต่อกันจ้า เดี๋ยววันนี้ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย